สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมเปรมประหยัดยนต์นะฮะวันนี้คอแห้งนิดนึงนะครับผมเราต้องไปน้ำผึ้งมะนาวแล้วอ่ะวันนี้นะครับผมมีรถอีกคันหนึ่งนะครับมานำเสนอทุกๆท่านนั่นก็คือกระบะคันนี้เลย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับผม 2.5 TRD Sportivo VN Turbo โอ้โห ชื่ออย่างยาวเลย พูดง่ายๆมันก็คือกระบะ Toyota นะครับผมหน้าแชมป์ Vigo หน้าแชมป์นะฮะ เป็นเครื่อง 2005 VN Turbo ชุดแต่ง TRD รอบคันสวยมากๆ แล้วก็สีขาวด้วยกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ใครกำลังหาอยู่นี่คันนี้เลยนะครับ ปีรถเป็นปี 2013 เนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่าภายในของคันนี้มีออปชันอะไรกันบ้าง และจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฟู มาฮะ เรามาดูภายในของเจ้า Toyota Hilux Vigo ตัว 2.5 ตัว E นะ EP Runner อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภายในมีอะไรกันบ้าง เริ่มอันดับแรกเลยนะครับ เป็นการสตาร์ทแบบเสียบกุญแจเนาะ เอากุญแจเสียบคอแบบอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะฮะ เสียบคอรถนะฮะ เสียบคอรถแล้วก็สตาร์ทได้เลย ถัดมาที่พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยธรรมดาเนาะ ไม่ได้มี multifunction ไม่ได้มีออปชันอะไร ถัดมาที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับผมก็เป็นแบบอนาล็อก ตรงดิจิตอลก็บอกแค่เลขไมล์กับเลขทริปนะครับผมเลขไมล์คันนี้วิ่งมา 83,800 นะครับ ถัดมาที่หน้าจอมัลติมีเดียคันนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าจอเดิมๆนะฮะเป็น touch screen จากโรงงานเลยเนาะ แล้วก็มีช่องเสียบ AUX USB ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี การรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ถัดมาที่แอร์นะฮะคันนี้ไม่มีกล้องนะอย่าลืมไม่มีกล้องแต่ว่ามีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับผม ถัดมาที่แอร์ก็เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะครับผม ไม่มีอะไรเลย ปรับความพัดเขาเรียกว่าอะไรความแรงของพัดลมแล้วก็อุณหภูมินะฮะแล้วก็มาที่เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ปกตินะครับผม สามารถเข้าเกียร์ N ได้กดปุ่ม shift lock ตรงนี้นะฮะ แง่งขิงเบรกมือเป็นแบบแง่งขิงเหมือนเดิมนะครับผมยังไม่ใช่แบบไฟฟ้าเนาะตรงนี้ก็ใส่ของปกติ ตรงนี้จะมี ช่องไฟให้นะครับผม เป็นปลั๊กไฟให้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ดูดบุหรี่ก็จะมีช่องใส่ออปชั่นอื่นๆถ้าอยากใส่อยากเสริมออปชั่นอะไรก็เสริมได้นะครับมีช่องให้4ช่อง มาที่เบาะนะครับผมเบาะเป็นเบาะผ้านะฮะเบาะผ้าสีส้ม เป็นเบาะผ้าสีดำสิแล้วก็ด้ายสีส้มเป็นตัวพิเศษของ TRD นะครับตรงนี้ก็จะ ปัก TRD ก็สวยงามมากๆเลย แต่ว่าเป็นเบาะผ้าแบบปรับมือไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับ กระจกก็ออโต้ด้านคนขับด้าน บานเดียว 3 บานก็ปรับแบบไฟฟ้าเนาะแต่ว่าไม่ได้ออโต้ส่วนกระจกตรงเนี้ยฮะก็กระจกหูข้างปรับแบบไฟฟ้า ก็ใช้งานง่ายแล้วก็ตรงนี้ก็มันก็จะมีปุ่ม เปิดระบบเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำที่ปัดน้ำฝนนะครับผมแล้วก็มีปุ่มฮีเตอร์ให้ด้วยนะฮะประมาณนี้ รวมๆคร่าวๆออปชั่นมีแบบว่าพอใช้งานได้นะครับผมขับไปส่งของขับไปธุระขับไปทำธุรกิจได้แล้วก็มีเพลงฟังผมถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็เลขไมล์คันนี้น้อยมากๆ 83,000 รถปี 13 วิ่งมา 83,000 นี่หายากมากๆเลยนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับภายในของเจ้า Vigo ตัว 2.5 E Prerunner นะครับผมอ่ะ แทงมาฮะเรามาดูด้านท้ายของเจ้า Vigo นะฮะอันนี้เป็นตัว E เนาะ 2.5E เมื่อกี้พูดลืมไปหน่อย 2.5E Prerunner VN Turbo TRD Sportivo อ่ะมา ฟึบ นี่ แข็งแรงนะถือว่าแข็งแรงเป็นกระบะยอดนิยมแล้วด้านท้ายไม่มีอะไรมากก็ใส่ของขนของได้ช่วงล่างแกร่งแข็งแกร่งมากๆเลยฮะ ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะฮะผมมีเซ็นเซอร์มาให้นี่1จุด2จุด ตรงไหนมีรอยนิดหน่อยที่ร้านเก็บให้ได้นะครับผม ด้านท้ายไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้นะฮะมีเซ็นเซอร์มาให้ตัวนี้ไม่มีกล้องหลังเนาะ ประมาณนี้ เรามาดูกันครับผมว่าห้องเครื่องของเจ้าวีโก้หน้าแชมป์ตัวเนี้ยสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาปึ้ง นี่สวยงามนะฮะ ฝากระโปรง อันนี้ไม่เคยถอดนะครับผมฝาเดิมๆแต่ว่าข้างหน้าผ่านการเก็บสีมาแล้วเนาะ พวก กันชนแล้วก็เนี่ยเก็บสีมาแล้วให้มันเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าตอนแรกมันไปครูดมาตรงนี้นิดหน่อยไม่มีชนหนักนะฮะเราไม่ขายรถชนหนักเนาะมันไม่ดีแล้วก็เสียชื่อด้วยนะครับผม ชิ้นนี้มีทำมาเนาะแต่ห้องเครื่องภายในเครื่องยนต์อะไรเลขเดิมนะครับผมไม่มีตัดไม่มีชนหนักไม่มีต่อแน่นอน มาเรามาสรุปกันคร่าวๆนิดนึงนะครับกับเจ้า Toyota Hilux Vigo เนาะ 2.5 E Prerunner TRD Sportivo นะฮะกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้นะครับผมวิ่งมา 83,000 เนาะปีรถก็เป็นปี 2013ราคานะครับเสนอราคามาอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับผมถ้าใครบอกว่าแรงไปมาคุยแล้วถูกใจต้องการรถไปใช้ลดให้ได้อีกนะครับผมแล้วก็ฟรีจัดไฟแนนซ์แต่ว่าค่าดำเนินการพวกภาษีหรือค่าโอนตอนนี้โปรโมชั่นหมดแล้วนะครับอาจจะรบกวนต้องเก็บลูกค้าแต่ว่าถ้าใครคุยถูกใจ อยากแถมให้หน่อยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีเนาะอ่ะคันนี้ 549,000 บาท ลดไปเลย เอาไป 52ถ้วน 520,000ถ้วนนะครับผม แล้วถ้าใครสนใจรถอื่นๆ รถเก๋ง รถตู้ กระบะคอกมีนะ เรา import เรียกว่า import มาจากหนองคายแล้วกัน 2 คันนะครับผมมีกระบะฟอร์ดขับ 4 ก็มีกระบะคอกก็มี รถตู้ก็มีนะครับผมฮุนไดเอาผาดเวลไฟมีนะฮะ ใครสนใจหารถรุ่นอื่นๆ ก็ทักเข้ามาคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากเจ้าวีโก้ 2.5 ไปด้วยนะครับผมกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะ ย้ำอีกทีนึง ใครหาทักมาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ